สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธ์นะครับวันนี้มาถึงตอนที่ 757 นะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธ์จะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้คำปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นั่นเองนะครับในตอนที่ 757 ก็เป็นเรื่องทรัพย์สินของสามีภรรยาที่มีมาก่อนสมรสจะต้องแบ่งครึ่งหรือไม่นะครับถ้าเป็นชื่อร่วมกันนะครับ ก็ต้องตอบตามนี้นะครับว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยกรรมสิทธิ์รวมของสามีภรรยาที่มีมาก่อนจดทะเบียนสมรสเนี่ยกฎหมายสันนิษฐานว่าเมื่อเลิกกันหรือต้องมีการแบ่งกันเนี่ยจะต้องมีการหารคนละครึ่งนะครับสันนิษฐานว่าแต่ละคนคือสามีและภรรยาเนี่ยมีส่วนเท่ากันในทรัพย์สินที่ยังไม่ได้มีการแบ่งในลักษณะของเจ้าของรวมนะครับทีนี้ครับคำถามต่อมาก็คือว่ากรณีที่ตัวสามีไปชำระค่าบ้านและที่ดินเพียงฝ่ายเดียวเนี่ยนะครับถือว่าทรัพย์สินตรงนี้เนี่ย ตัวสามีมีส่วนมากกว่าภรรยาหรือไม่อย่างเช่นถ้าขายบ้านราคา1ล้านบาทนะครับสามีผ่อนชำระค่าบ้านไป 900,000 บาทภรรยาผ่อนไป 100,000 บาทนะครับแล้วเป็นทรัพย์สินที่ได้มาก่อนสมรสนะครับอย่างนี้ต้องแบ่งอย่างไรนะครับ ก็แน่นอนครับกฎหมายสันนิษฐานว่าเป็นเจ้าของร่วมกันมีส่วนเท่ากันถ้านะครับสามีมีหลักฐาน เป็นรายการเดินบัญชีย้อนหลังนะครับ อันเป็นการแสดงว่าตรงนี้นะครับได้มีการชำระค่าบ้านและที่ดินมากกว่าภรรยานะครับศาลก็อาจจะให้เราเนี่ยได้ส่วนแบ่งในลักษณะเจ้าของรวมที่มากกว่านะครับการแบ่งลักษณะเจ้าของรวมเนี่ยนะครับคือตกลงกันเองนะครับตกลงกันไม่ได้ก็เอาไปขายนะครับหรือนะครับ อาจจะมีการนะประมูลกันระหว่างกันเองนะครับโดยการแบ่งตามเนื้อที่อะไรนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งทำไมทนายถึงพูดตรงนี้นะครับทนายจะพูดอย่างนี้ก็คือถ้าเป็นสินสมรส คือทรัพย์สินที่หลังจดทะเบียนสมรสทั้งหมดเนี่ยเป็นสินสมรสเนี่ย กฎหมายก็บอกว่า ถ้าหากว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มาระหว่างสมรสถือเป็นสินสมรสต้องหารครึ่งทั้งหมดพอแบ่งครึ่งทั้งหมดนะครับตัวภรรยาเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นแม่บ้านนะครับตัวสามีทำงานคนเดียวนะครับ ภรรยาเป็นแม่บ้านก็หารครึ่งให้ภรรยาเลยโดยไม่ต้องคำนึงว่า ตัวอันนั้นเนี่ยใครเป็นคนชำระเป็นส่วนใหญ่หรือใครเป็นคนชำระนะครับ อันนี้พอจะเข้าใจนะครับสมมติว่าสามีเนี่ยครับไปมีชื่อเป็นที่ดินแปลงหนึ่งหลังสมรสนะครับไม่มีชื่อภรรยาในที่ดินแปลงนี้นะครับภรรยาก็ขอให้แบ่งสินสมรสตรงนี้ได้นะครับในฐานะสินสมรสกึ่งหนึ่งคือครึ่งหนึ่งนะครับแต่ต่างจากเจ้าของร่วมนะครับถ้ามีมาก่อนสมรส ภรรยาบอกว่าเป็นแค่แม่บ้านนะครับแล้วตัวสามีจ่ายทั้งหมดเลยอันนี้ก็อาจจะเข้าข่ายว่า เป็นข้อสันนิษฐานของกฎหมายว่า ตัวสามีนะครับมีส่วนเป็นเจ้าของร่วมที่ดินแปลงนี้ฝ่ายเดียวหรือส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าก็ต้องนำสืบนะครับหักล้างตรงนี้ไปนะครับก็เราก็เอากันสั้นๆนะครับในตอนที่757นะครับ ไม่ได้อัดมาหลายวันนะครับถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในตอนที่757นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธ์นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ